เทศยังไม่มีตำรับตำรา หลวงตามันเรียนน้อยนักธรรมก็ไม่เป็น นักธรรมตรีก็ไม่เป็นนักธรรมโทก็ไม่เป็นนักธรรมเอกก็ไม่เป็นบาลีทุกตัวก็ไม่เป็นแล้วมันก็เทศ นึกยังไงก็ว่าไปนั้น ผิดมั่งถูกมั่ง เพราะนั้น มันไม่ดียังไงโยมก็ต้องให้อภัย ให้เวลาการศึกษาน้อย จะบวชนานเฉยๆกินข้าวโยมเปลืองไปเยอะ บวชให้เป็นหลวงตาแล้ว แก ไม่กี่วันก็จะเข้าโรง พอเปลี่ยนติดคอ ฟังเทศเวลาฟัง เป็นๆเนี่ยอย่าไปฟังเอาเสียงท่าน เอาเสียงของท่านมาอยู่ที่หูเรา แล้วตั้งใจฟังกำหนดใจเราอยู่ที่หู ฟังเฉพาะใจอย่างนี้ใจมันก็สงบ เวลาหลวงปู่ท่านเทศปู่ใหญ่นะ หลวงปู่มั่น พระทั้ง10 พระองค์นี่ไปนั่งฟังใครก็เด็กเหลือบตาไปมองทีเดียว งอจะนั่นนี่ ไม่ได้ เพราะดิกมันแค่ เหลือบตาไปมองเรานั้นมือตามัน ตาพัดขาด ไม่ได้กลัวไม่มีใครก็ดิกเลย2 ชั่วโมงก็ชึบของใครของมันก็อยู่อย่างนั้นเลยไม่ได้ไม่ดิกพิชัดพิชัดหันตาไปมองดู ท่านด่าจะมา ด่าเจ็บแสบที่สุด ไม่เคยเล่าให้ฟังอายโยมเดี๋ยวนี้แก่มาไม่เคยอาย ก็เล่าให้ฟัง เอาถ้าปู่ไปเด็กไปทีนี้หมาตัว มันขโมยสบู่ไปกิน พอมันมาแล้วก็ไล่เพี้ยง ไล่เพี้ยงมันก็บอกฮะ ทำไมทำไมเพี้ยงฮะ ก็ไอ้หมามันกินสบู่ผมอ่ะ อ๋อก็แล้วโง่กว่าหมาเลยทุกวันอย่างนี้โอ้โห เนี่ยจำได้แต่ทุกวันนี้ มาท่าน สอนให้เราฉลาดนะครูอาจารย์ แต่ท่านด่าว่าหมา เห็นไหม คืออาตมานี่มันดื้อ ท่านรู้ใจเราว่าไอ้เรานี่มันแสนดื้อใครทรมานมาไม่ได้ ท่านฟาดอย่างนั้นเลย โง่กว่าหมาเลย ทีเดียวคนเรามันโดนขนาดนั้นมันก็หมอบลงไปเลยนะ มัดน็อกสิบเลย ก็ต้องยอม นั่นน่ะจึงรู้ว่าครูบาอาจารย์ท่านรักเรานั่นน่ะท่านไม่ได้เกลียด เหมือนอย่างพ่อแม่ตีลูกเนี่ยเพราะมันดื้อเหลือเกินต้องตีสั่งสอน ลูกเลี้ยงมาออกจากท้องทำไมจะเกลียด เพราะเจ้าดื้อจึงเลี้ยง ครูบาอาจารย์ก็เหมือนกัน ที่เตือนให้เราดีก็เพราะ เรามันขี้เกียจบางทีขี้ค้าน ท่านอยากให้เราดีมันก็ต้องว่าให้เจ็บเจ็บแล้วมันจะได้ไปคิดมันก็ได้กระทำในความดีขึ้น มันเป็นงั้น เพราะนั้นครูบาอาจารย์สอนนี่ไม่เหมือนครูอาจารย์มั่น ถ้าอาจารย์เสานี่นั่งทั้งวัน ถ้าใครไม่ได้คุยครูจะนั่งครูนั่งอยู่นั่น ลูกศิษย์ไม่ค่อยได้ไม่เหมือนครูอาจารย์มั่น ลูกศิษย์ดังๆครูแหวนนี่ครูขาวนะครูตื้อ ท่านพ่อเรา ลูกศิษย์ดังเยอะแยะ ท่านจะมหาบัวนี่ องค์ดังๆองค์ดังๆแยะ องค์ดังๆที่ดังมายุคเราเนี่ยก็มี เป็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์มั่นทั้งนั้นเลย ของท่านอาจารย์เสาไม่ค่อยมี เพราะท่านใจดีเป็นงั้น ใจดีก็เลยไม่ค่อยได้ลูกศิษย์ คนใจดี นี่เราผิดพึกจี้พวด เหมือนช้างพอเบนหัวออกครับ ขอสับจึ๊ก เบนหัวเข้า นั่นเป็นงั้น ท่านพอลี มีคนคนหนึ่ง เขาไม่เจออาตมา30 กับ 14 40 ปี เพราะว่าท่านว่าท่านบอกกับผม ท่านอาจารย์เนี่ยดื้อใครเอาไม่อยู่นะ เรายังเอาไม่ค่อยอยู่ ท่านบอกเขาเพราะนั้นแต่เจ๊เลยอย่าไปเล่นน้ำมักง่ายเนี่ยมันมาดื้อนะท่านว่าอย่างนี้เลยแล้วคนนั้นก็คนนั้นก็เขามาเล่าอาตมาฟัง โอ้โหตั้งหลายสิบปี เนี่ย ท่านออกปาก ให้ไปอยู่วัดเขาแก้ว 3-4 ที่ไม่ยอมไปอยู่หนีทุกที่ ทีหลังก็ยังไปอยู่ นี่ฉันยังอยู่ก็หนีไม่ได้อีกเลย เพราะนั้นมันหนวกหูอ่ะเดี๋ยวนี้ มี ปีนั้นหนูอาต มาขึ้นไปหาครูบาอาจารย์เสา แล้วท่านพ่อเรานี่ก็ไป ครูบาอาจารย์ก็จะเข้าห้อง ท่านพ่อเข้าไปเขาไปโต้กันอยู่ในห้องสององค์ไม่มีใครรู้ เงียบเงียบเงียบคุยกันเงียบเงียบคุยกันไม่รู้กี่ชั่วโมง แล้วท่านอาจารย์มหาบัวเนี่ยมันขโมยเหล้าตอนนั้น พอไปฉากกันสององค์ประมาณ เราก็จะเนี่ย แต่ ท่านพ่อของเราคงไปเล่าเรื่องภาวนา ไปคุยกันในห้อง ไม่มีใครรู้ ท่านอาจารย์มหาบัวท่านตอนนั้นปฏิบัติ อาจารย์มหาบัวท่านเป็นลูกศิษย์ มาสุดท้ายไปหลังนี่ก็มีท่านองค์เดียวที่อยู่จนกระทั่งตายหลายปี ปี 7อาตมาไปอยู่ได้3 ปี แล้วก็ ถึง3 ปีถึง73นี่เลย
ครอบครัวไปอยู่ไหมคะ
74 75ท่านอาจารย์มหาก็บัวเข้า ยังอยู่ 2 ปี แล้ว ออกจากนามน บ้านโคกนามนไปอีก5 ปีเขาไปอยู่หนองผือก็เป็น7 ปีท่านอาจารย์มหาบัวอยู่ราว 7-8 ปี อยู่ราว7 ปี เป็นลูกศิษย์ที่อยู่ได้นานที่สุด เพราะนั้นถ่ายทอดวิชาแยะ
ท่านพ่อไปอยู่
จริงๆเทศเก่ง
ท่านพ่อไปอยู่ก็หลายปีนะคะ
ฮะ
ท่านพ่อไปอยู่หลายปีนะคะ ท่านพ่อไปอยู่หลายปีนะคะ
ท่านพ่อรู้อยู่2 ปี พอ ออกจากท่านอาจารย์มาแล้วทีนี้กูจะไม่กินข้าว ท่านเล่าให้ฟังนะ โอ้โห ไปกินใบเอาเมามันก็ท้องขึ้นที่จะตาย ข้าวไม่กินหลายวันกินแต่ใบเอาเมา ท่านเคยเล่าเหมือนกันเราลองอดข้าวไว้ไม่อยากจะกินข้าวข้าวเปล่า ว่ากินไม่กินข้าวสู้ไม่ไหวเราฟัง กินใบเมากินใบขี้เด็ก ลองดูไม่ไหว สู้ไม่ไหว เพราะท่านพ่อของเราเด็ดขาด อาตมานักขโมย
หมดเลยใช่ผม
เวลาพวกโยมนั่งภาวนาพระนั่งขโมยภาวนาหลวงตานี่ขโมยเก่งที่สุด คือขี้มักขโมยตาองค์ไหนภาวนาสับประงกเก่งไม่สับประงกเนี่ยขโมยตรงนี้ ท่านพ่อเนี่ยเวลาภาวนาทั้งตลอดทั้งคืนไม่มีสับประงก ยังเจ๋าอยู่อย่างนั้น ขโมยทุกอยู่ เนี่ยจังว่านักขโมย แต่ก่อนไม่เคยขโมยโปรดโปงใครดูก็ ท่านพ่อไม่เคยสับประงกให้เห็นเลย จึงว่าน่าสรรเสริญ แต่ก่อนไม่เคยพูดให้โยมฟัง วันนี้มาพูดสักที อยู่ในตำรับป่าของกุ้งนี่บางทีฟาดกันคืนลูกคืนลูก ไม่เคยสับประงก ใจแข็งที่สุด เสียดายท่านพ่อตายเร็ว อาตมาดูโง่เฮงกันนะ ดูโง่เฮงท่านพ่อเนี่ย เราขโมยดูตำราเล่าปี นะเล่าปีหูยาวคนอายุยืน แล้วมาดูท่านพ่อหูสั้น แล้วก็ทายว่าท่านอาจารย์เนี่ยอายุสั้น สั้นจริงๆเพราะเล่าปีหูยาวได้เป็นเจ้านะเอาตำราเล่าปีมาดูทีนี้ท่านพ่อหูสั้นนิดๆหูไม่สวย ท่านจะมั่นหูยาวกันแบบเล่าปีเพราะนั้นจึงอายุตั้ง80ท่านบอกพออาตมาขึ้นไปท่านบอก80แล้วก็ตาย เนี่ย80พอดี ท่านอาจารย์เสาอายุ90แล้ว ถึงหรือเปล่านะ ผมก็ เวลาเสียเนี่ยเข้าไปในโบสถ์ก็จับแขนมือไอ้ทิศเพลงหลานท่าน แล้วก็หมอบกราบเนี่ย ก็ไม่เงยผมจับแขนไม่ข้างนะเพราะว่ายุงตัวไม่ได้ เนี่ย ไม่เงยผมก็ไปจับเทพจร เฮ้ยครูอาจารย์เสียตัวเนี่ยเพราะเทพจรไม่เดิน แล้วนั่งพับเพียบไหมก็พยายาม พระครู ท่านบุรพาเนี่ย นั่งร้องไห้เหมือนโยม นั่งคนสุดท้ายโบสถ์มันก็ไม่สูงกว่า นั่งร้องไห้ซิกๆไอ้เรายังเด็กกว่าเขาหมด แต่ท่านเพลงนั้นมัน ที่เพลงมันสึกไปแล้ว มันอ่อนกว่าอาตมา พอเราจับเทพจรพึบ เทพจรไม่เดินผู้อาจารย์เสียตัว ก็พยายามเอาขาเนี่ยออกเอาไม่ค่อยออกมันชักเก่ง ท่านบุรพาก็นั่งร้องไห้เฮ้ย เราก็บอก ขอโอกาสหมู่ทุกๆองค์ครับ ครูอาจารย์จะเสียตัวเพราะนั้นให้ใครเงียบให้หมด เวลานี้ให้อย่าให้มีเสียงทั้งหมด ถ้าใครไม่เชื่อฟังให้ออกไปนอกนะ เราเผด็จการเลยอ่ะ ต้องเงียบสิ เนี่ย พยายามเอาขาเนี่ยขัดแล้วก็ให้ท่านนอน นอนลงไปก็ให้มือมันลง งับ แล้วทีหลังก็ค่อยๆหมด หมด คามือจะมาเลยแต่ไม่ค่อยเคยพูดให้ใครฟัง ไปเสียที่นครจำปาสัก คือปีนั้นไปอยู่ที่เนินเวศ ท่านก็มีจดหมายมาเรียกให้ท่านอาจารย์มั่นไปที่นี่ พอออกพรรษาอาตมาเข้าไปอยู่ในป่าหนองเค็ม แล้วก็ออกพรรษาก็มา ท่านก็สั่งให้เก็บของ ทางสกลเขามานิมนต์บอกเอาเจ้ยเก็บของไว้เราเก็บของ เสร็จเรียบร้อย ให้ท่านกับท่านเนียม แล้วก็มี 3-4 องค์ขึ้นไปเยี่ยมครูอาจารย์ เราก็ออกเดินทางเลยมาอยู่มา2 วันก็ออกเดิน ไปหาครูอาจารย์เสาเนี่ย ไปท่านก็โดนผึ้งจ่อเกือบตาย ผึ้งจ่อเป็นพันๆมันมีต้นยางใหญ่อยู่ในหน้าวัดท่าน3 ต้น3 ต้นหรือ2 ต้นจอนท่า ต้นใหญ่ๆนี่นะ สูงดิบเลย ทีนี้มีผึ้งไปเกาะอยู่ เหยี่ยวนกเขาก็ไปเฉียว ผึ้งก็ร่วงมาเป็นก้อนๆสิ ว่าคุณนายมันช่วยแม่ที่ นี่ยังไงขึ้นไป ขึ้นไปทีนี้ พอมันก็ไล่จอแหลกไปเลยทีนี้ท่านก็เดินไม่ค่อยไหวอ่ะ ก็ตามเข้ามาสนาจ่อท่านก็แหลกเกลี้ยงเลยเกือบตาย ก็ไปป่วยตั้งหลายเดือน จนกระทั่งพออาตมาขึ้นไปก็ค่อยฟื้นแล้วเนี่ย แล้วไปอยู่สัก3 เดือนได้ท่านก็หาย ท่านก็คิดถึง อุปัชฌาย์เก่าที่เคยบวชเป็นนิกายพระมยติ ก็อยากไปทำบุญหาอุปัชฌาย์ก็เลยเตรียมข้าวเตรียมของก็ออกเดินทางกัน พวกอาตมา 6-7 องค์ก็ เดินตัดจาก ดอนธาตุพุ่งเข้าไปอำเภอสุวรรณวารี ออกทะลุนครจำปาสัก เดินเข้าไปนั่น สามคืนสี่คืนถึงอำเภอสุวรรณวารีนะ แล้วทีนี้ท่านไปรถยนต์น่ะจะไม่ชิดไปส่ง ก็เลย เราไปอยู่ทางนี้เกือบครึ่งเดือน ก็ไปถึงนครจำปาสัก ท่านก็ไปแล้วไปไม่ทัน ก็เลยหลบเข้าไปอยู่ทางบ้านห้วยเสาหัว สององค์อาทิตย์เพ็ญ อยู่มาถึง เดือนนั้นมันเดือนอะไรแล้ว วันท่านจะมาก็พระครูเมาอยู่ที่วัดนครจำปาสักท่านรู้ว่าเป็นไปอยู่ที่บ้านแล้วก็ให้เอาคนจดหมายไปตาม บอกครูจันเสากำลังป่วยหนัก จะเดินทางมาถึงนครจำปาสัก5 โมงเย็นให้สององค์ท่านออกมาดักต้อนรับนะ เราก็ต้องออกมาเตรียมก็ออกมาเลย เตรียมของเสร็จมาเลย เนี่ย แล้วพอ ใกล้ได้เวลาก็ออกไปดักที่ท่าเรือ ก็ได้5 โมงเสร็จก็พอดีมาเรือ หามขึ้นจาก เวลาไปเห็นอยู่ในเรือนี่ก็ตาล้มหมดแล้ว ไม่ไหวแล้วครูอาจารย์เนี่ยมา เอาเชือกกันเอาเปใส่หามขึ้นมาเข้าโบสถ์เข้าโบสถ์ก็ขาดใจที่เดียว พอดียังไม่ตายแบบหลวงตาเฟื่อง หลวงตาเฟื่องตายฮ่องกงครูอาจารย์เสาท่านอย่างนี้ท่านมาตายเมืองไทย อีกชนิด รูปร่างใหญ่สูง
อาจารย์
ลักษณะสวย
อาจารย์เอาแบบ
เฮ้ยครูอาจารย์ เสาไป เราหามั้ง เพราะรูปร่างใหญ่สูง สวยลักษณะผมขาว โอ้ครูเสาก็เลยนี้เกือบ90มั้ง ผม90เท่านั้น ผมก็จำไม่ได้ เสียเลยจะ 2,500 นั่นไม่ใช่
ปี
2,490อะไรนี่
ไม่ถึงนั่น
90
2408มั้ง ผมอยู่บ้าน 2490 91เนี่ย
แปดเปิดนี่ เนี่ยก็ไล่ๆกันนะ หลายปี
ในเรา
พระอาจารย์เสาเสียแล้วก็ มาสัก 4-5 ปีมั้งพระอาจารย์มั่นจึงเสีย
เป็นในเรา
5 ปีหรือ6
85 85 86นะ
เรานั่น ไม่85 86ผมจำได้แล้ว ผม3 พรรษา แล้วก็ไปอยู่หนองเค็มปีอยู่ อุดรปี2 ปี เป็น5 ปีนั่นน่ะ ปีนั้นน่ะเสีย8 8 8
แล้วคืออาจารย์บวช ตอนเท่าไหร่
2080นะ
65
85พอดีตรงนะปีนั้นพอดีท่านเสีย85แล้วครูอาจารย์ก็มาเสีย
91
90 91 90ใช่ ห่างกันหลายปี
5-6 ปี
คืนหนึ่งไปนั่งภาวนากัน ท่านอาจารย์มั่นจะเล่าให้ฟัง ท่านอาจารย์เสาก็ลอยขึ้นมา ถูกมัน2 ศอกขึ้นมา เราหัวเราะกัน ตกตั้งเติง คนร่างใหญ่ ดังหืม มันลอย ลอยขึ้นไปหน่อยก็ลงดังหึม ตูดซ้อนไปหน่อยบ้าง ตัวใหญ่ลอยขึ้น ท่านอาจารย์มั่นเราเล่าให้ฟัง ท่านมาขโมยเล่าให้กันฟัง แล้วก็ท่านอาจารย์มั่นเล่าให้ลูกศิษย์ฟัง ว่าท่านอาจารย์เสาท่านลอยขึ้นมาแล้ว รูปร่างใหญ่สวยลักษณะสวยท่านอาจารย์เสา ใจดีใจดีจริงๆสมเด็จมหาวงศ์เนี่ยแต่ก่อนเป็นข้าศึกกัน อาจารย์ท่านเล่าให้ฟัง ว่าเรา ก็หนีออกมาจากสมเด็จมหาวงศ์ให้เป็นสมภารที่นั่นทำนี่อาจารย์เสาก็ไม่เอาอาจารย์มั่นก็ไม่เอา สมเด็จมหาวงศ์นี่ก็ไล่หนี พวกนี้เอาแต่เนื้อไว้กังกระดูกไม่กิน มันก็เปิดหนี เปิดหนีไปเลยหนีเข้าสกล เข้ามานครพนมเข้านครพนมก็เข้าสกล เข้าสกลก็เข้าทอนหนีเลย ทีนี้มันเจ้าคณะมณฑลไม่ก้าวไก่กันนี่ ไปทางนี้สกุลจูมท่านเป็นเจ้าคณะมณฑลก็มาเข้า ท่านสกุลธรรมเจดีย์เนี่ย สมเด็จก็ปกครองที่ได้ ใจเด็ก พระอาจารย์มั่นเป็นใจเด็ก โอ้ยหาพระอย่างท่านไม่ได้แล้ว แต่เราเคยอยู่กับท่าน ก็ถึงรู้ว่าเป็นพระที่ดีจริงๆหาที่ติไม่ได้เลยเรื่องวินัย ทุกคนหน้ากราบหน้าไหว้นะสักการะ อยู่ด้วยกัน เดี๋ยวอาตมาขึ้นมาอยู่ 3-4 ปี เคยเห็นท่านฉันน้ำตาลทีหนึ่ง อาจารย์เฟื่องเนี่ย น้ำตาลฉันที่นั่นอาจารย์เฟื่องก็โดน ขนาบแหลกไปเลย คือวันหนึ่งน้ำตาลไม่เคยมีใครไปถวาย บังเอิญก็น้ำตาลงบใส่ในบาตรมา แล้วก็ห่อมาสวยงาม แล้วใส่มาในบาตร ท่านก็บอกนายเอ้ยอยู่ที่อำเภอพร้าว นายเอ้ย น้ำตาลห่อนี้ไปเก็บเอาไว้ระงับเวทนาตอนเย็น เวลาเราท่านก็เอาน้ำร้อนมาฉันอยู่นิด แล้ววันนั้นพอดีจะมาไปดูอยู่ เอามือไปแตะแตะมาใส่ลิ้นสองทีแล้วก็หยุด ไม่ได้กินสักหน่อย ทีแรกไม่รู้นะ เช้าหนึ่ง แต่ท่านพูด คืนนั้นในอำเภอ สมเด็จหาวงที่เป็นวัดพระศรีเนี่ยให้คนเอาจดหมายมาไปนิมนต์ ให้ครูบาอาจารย์ลงมาทำ มาค้ากับสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรสมเด็จชื่น นะ ท่านก็รับนิมนต์มา คืนนั้นก็เทศ เป็นครั้งสุดท้าย เทศไปเทศมาพอเทศจบ ท่านก็หันมา เมื่อคืนนี้ไม่รู้ท่านเจี๊ยท่านเฟื่องมาลำมวยรอดประมาณนั้นเพราะไอ้เรื่องน้ำตาลตัวเนี้ย เฮ้ย พอว่างั้นเรามามอง เราไม่กลัววะ ตั้งแต่เช้าไปนี้เราไม่เคยนึกประมาทครูบาอาจารย์สักที ไม่รู้ท่านเจี๊ยท่านเฟื่องมาลำมวยรอดประมาณนั้น เอาละเว้ย เราก็ยังไม่รู้ความจริงเป็นไง ท่านว่าเมื่อคืนนี้มันได้เหตุฉับกลท่านว่างั้น ไม่รู้ท่านเจี๊ยท่านเฟื่องมาลำมวยรอด คืนนี้พอดีในอำเภอก็จัดคนให้มาเอาของออก พอเช้าได้รุ่นอาตมาอยู่ฝั่งนู้น ทางนี้เอตโรเกี้ยงเลย เอาแล้วผู้จำ ฟาดใครกันหน่อยเช้านี้ ดังว่อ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 งอยู่นั่น พอเสร็จแล้วก็ ออกมาข้างนอกเราก็ไม่ทันเห็นท่านเนี่ยท่านไปแล้ว เนี่ย พอฉันข้าวเสร็จอาจารย์เฟื่องก็ไปขโมยเล่าให้ฟัง ว่าผมคิดอย่างนี้ ว่าท่านอาจารย์มั่นเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังทำไมวินัยตรงนี้ไม่รู้ เนี่ย ว่างั้น ใจคิดอย่างนั้น ว่าทำไม สันสถากาลิกตรงนี้ทำไมไม่รู้กัน นะมันเราคนกัน มาเวลาฝ่ายจนเฟื่องไม่งั้นสิสัทธากาลิก มันมาว่ายังไงแปลบาลีมาเสร็จเลย ทางนี้ยอมหมดเลย เสือเท่า ทั้งเขี้ยวยาวทั้งลากดินด้วย เวลาขบหัวใครรู้ทีเดียวติดคาเลยมันแกะไม่ออกนะ ยกบาลีมาเสร็จนี่สัทธากาลิกเราคนกันอธิบายเป็นบาลีเสร็จแล้วยกไทยไปฟังอีกที เก่งทั้งบาลีทุกอย่าง อันนี้ก็เสือเท่าไม่มีเขี้ยวถ้าจะงับหางคอขาด อาจารย์เฟื่องไม่เคยโอ้โหรู้จริงขนาดนี้นะอาจารย์เฟื่องบ่นเลยให้อาตมาฟัง อ้าวไปคิดอย่างนั้นอาตมาว่าอ้าวดูถูกพระเท่าที่ มันก็ไปประทบอ่ะแต่ปรากฏไปลำมวยรอทันเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ท่านมีญาณรู้ ไปลำมวยรอให้แสดงจะสู้มา คืนนั้นท่านบอกมันยังไม่คักท่านว่า คือยังไม่ได้พิจารณาให้ละเอียด คืนนี้จะให้คัก เพราะว่าให้คักเพราะได้สว่างได้รุ่นพับ ใส่เท่านั้นพวก น็อกสิบ ไม่ลุกเลยทั้งยืดทั้งยืดทั้งกระทืบทั้งทีแล้วก็เปิดเลย แล้วก็ไม่ได้เจออาจารย์เฟื่องเลยแต่นั้นมา แล้วก็มาอุดรแล้วก็มาป่วยแล้วก็ มาอุดรอาตมาก็เปิดเลยมาแต่ท่านกลับอุดรเลย พอปีนั้นอาจารย์เฟื่องก็จำพรรษาที่ภูเขา ไอ้ปีสองปีแล้วก็กลับ
หลวงพ่อไปที่ดงเที่ยว
ฮะ
หลวงพ่อก็ไปที่ดงเที่ยว
ไปเชียงใหม่แล้วก็ไปอยู่ที่2 ปีนี่กลับ อาจารย์เฟื่องท่านหนึ่ง ไม่ตั้งใจให้ไปหาอาจารย์มั่นหรอก อาตมาเนี่ยเป็นคนตั้งใจ เพราะเรามีเรื่องในหัวใจ ก็ลาท่านอาจารย์กงมาชาติมันดื้ออยู่แล้ว เอาเตรียมของไว้เสร็จก็ไปลาท่านอาจารย์กงมาท่านเป็นอาจารย์ปกครอง แต่ท่านอาจารย์ของเรานี่เป็นกรรมอาจารย์สวดแล้วก็เหมือนอาจารย์มันก็พับไปมาอยู่ตลอดเวลา พอไปลาท่านอาจารย์กงมาท่านอาจารย์กงมาก็บอกว่า พระอย่างท่านจะไปอยู่ท่านอาจารย์มั่นได้ยังไงสวนผังเลยอ้าวคนเหมือนกันทำไมจะอยู่ไม่ได้ท่านอาจารย์ เงียบตอนนั้นเงียบเลยงั้นผมไม่รับรองไม่รับรองผมก็ผมไปเลย พระอาจารย์ไปแล้วจะไปอยู่ไปหาท่านอาจารย์มั่น ไปอยู่ที่2 ปีนี่กลับ อาจารย์เฟื่องท่านหนึ่ง แม่ตั้งใจให้ไปหาท่านอาจารย์มั่นหรอก อาตมานี่เป็นคนตั้งใจ เพราะเรามันมีเรื่องในหัวใจ ก็ลาท่านอาจารย์กงมาชาติมันดื้ออยู่แล้ว เราเตรียมของไว้เสร็จก็ไปลาท่านอาจารย์กงมาท่านเป็นอาจารย์ปกครอง แต่ท่านอาจารย์ของเราเนี่ยเป็นกรรมอาจารย์สวดแล้วก็เหมือนอาจารย์มันก็พับไปมาอยู่ตลอดเวลา พอไปลาท่านอาจารย์กงมาท่านอาจารย์กงมาก็บอกว่า พระอย่างท่านจะไปอยู่ท่านอาจารย์มั่นได้ยังไงสวนผังเลยอ้าวคนเหมือนกันทำไมจะอยู่ไม่ได้ท่านอาจารย์ เงียบตอนนั้นเงียบเลยงั้นผมไม่รับรองไม่รับรองผมไปเลย เพราะใจมันไปแล้วจะไปอยู่ไปหาท่านอาจารย์มั่น